หนูคือจั่งบ่มา เอ้า โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันมื้อที่สองครับ หลังจากที่ใส่ถิ่มไว้ มื้อวานนี้บ่ได้โตครับผมพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ครับ เป็นจั่งใด เก่านี่แหละครับ ลองใส่แช่ไว้ครับผมพี่น้อง <coughs> เป็นยังหนาวคือเก่าครับ เช้านี่ เอามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง เอาใส่แช่ไว้มันสิได้ผลบ่ครับ โอ้ สิบ่ นั่นสิบ่ มันหมานเด้อ ปูเด้อ โอ้ <laughs> นกปากห่างครับผม พี่น้อง ตื่นเบิด มันลงมากินหอยครับ เอ้า มื้อนี้สิได้กู้แล้วล่ะครับผมพี่น้อง มันเป็นไง หลังแรกอยู่นี่แหละครับ บ่มาเลยพี่น้อง บ่มาเลยครับ เอ้า เบิ่งหลังที่สองเฮาเลยพี่น้อง หลังที่สองอยู่นี่คือเก่าครับ โอ้ย เขาเจ้ามาหาปลาไหลนี่ คนมาหาปลาไหลครับ เอ้า หนูเฮาเนาะ โอ้ย บ่ลั่นเลย บ่มาเลยครับ นะครับ หลังต่อไป มาเด้อ นี่ เขาเจ้ามาเบิ่งปลาไหลพี่น้อง หลังนี้เป็นไงพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ก็บ่มาเลยครับ หลังอันขี้หลายๆ นะ บ่มาเลยพี่น้อง เอ้า เบิ่งหลังต่อไปเลยครับ หลังเทิงนี้ก่อนพี่น้อง แล้วค่อยไปเบิ่งหลังล่าง <coughs> ฮึบ โอ้ย หลังนี้ก็บ่มาเลยพี่น้อง กู้แล้วล่ะครับมื้อนี้ สองมื้อแล้ว เบิ่งหลังข้างล่างครับ หลังที่มันลั่นเมื่อวาน อู้ โอ้ย บ่มาเลยพี่น้อง ลั่นฟ้าวไปเมื่อวาน ทางพี้เป็นจั่งใดพี่น้อง ทางนี้ก็บ่มา เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เบิ่งหลังต่อมาครับผมพี่น้อง โอ้ย กัดหญ้าแหลกอยู่นะ หนูคือจั่งบ่มา เอ้า โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อวานบ่โดนครับ มื้อวานบ่โดน มื้อนี้โดนแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งจังๆ พี่น้อง อุ้ย กึกใหญ่พี่น้อง กึกใหญ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ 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 นั่นๆๆ นั่นๆๆ อื้อ เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ย โดนจนได้ครับผมพี่น้อง ปื๊ด มาตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ให้เบิ่งจังๆ บ่ได้ โอ้โห พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเงาหางครับ นี่ครับ ปื๊ด เรียบร้อยเลยพี่น้อง ฮ่าฮ่า อิ้ว นี่ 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 พี่น้อง ปื๊ด เบิ่งท่า เบิ่งแต่อันหางมันครับ อุ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง มาแล้ว มันต้องโดดจักมื้อแล้วครับ ดีนะที่ผมใส่แซ่ไว้ เอา ไปเบิ่งสองหลังข้างบนกันครับ เทิงพุ่นพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันนี่แหละ อุ้ย แจ๋วเลยครับผม ได้การครับ ได้การ เบิ่งสองหลังข้างบนนี่ครับ มาเด้อปู่เด้อ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ยามมื้อเช้าเย็นๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าสวยๆ มาห่อนนะครับ <coughs> สั่นแฮงพี่น้อง สั่นแฮง ภาพอาจจะบ่นิ่งเด้อ มันสั่นครับ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง โอ้ย บ่มาครับหลังนี้ ผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังต่อไปอยู่ข้างทางนี้ครับ ดูสั่นๆ ดิพี่น้อง นะ โคตรสั่นเลย ต้องย่างดีๆ นะครับ นี่เป็นไงพี่น้อง มาเด้อ เดี๋ยวค่อยๆ ย่างเอา ได้พี่น้อง อุ้ย บ่มาเลยครับ เก็บแล้วครับ ยามอยากให้ลั่นบ่ลั่นนี่พี่น้อง โอเค นะครับ กลับคืนพี่น้อง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว อีกหลังหนึ่งอยู่ทางพี้ครับ อยู่แถวๆ ป่าข่านี่ มีโตบ่พี่น้อง แต่ว่าฮอยกัดอยู่เด้ นี่แหละครับ ป่าข่า มันมาเด้อ กูเด้อ เอา มึงดูพี่น้อง เป็นไง ลอง อึ๊บ โอ้ย ฮอยกินแหลกเลยครับ แล้วกลับบ่ลั่นครับผมพี่น้อง เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ ฮอยกินแหลกเลย แต่ว่ากลับบ่ลั่นครับ นี่ เทื่ออยากให้ลั่นเพิ่นบ่ลั่นเด้พี่น้อง เฮ็ดปานนี้ยังบ่ค่อยลั่นอยู่ครับ อ่ะ ไปกันครับพี่น้อง อีกหลังสองหลัง อยู่ทางพุ้นครับ อู้น หม่องเก่าพุ้นแหละครับ ไป เอา หมายสุดท้ายแล้วพี่น้อง หมากับเฮาเข้ามา มาเบิ่งกันครับ หมามันหลายเด้พี่น้อง นี่ เบิ่งเด้ <coughs> มันบ่ล่ะ มันเด้อ กูเด้อ สองหลังสุดท้ายแล้ว หมายมหาชนครับผมพี่น้อง คนมาใส่หลาย หมายนี่ กึ๊บ โอ้ย กินข่านี่เลยพี่น้อง แต่กลับบ่ลั่นครับ น่าจะเป็นหนูน้อย อันนี้ใส่ถาดไว้ครับ ใส่ถาดไว้พร้อมพี่น้อง กลับบ่ลั่นครับ อ่ะ หลังหนึ่งทางพี้ครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ทางนั้น อุ้ย โอ้ เกือบล้มครับ <laughs> มื่นครับพี่น้อง หญ้าถืกน้ำหมอกน้ำค้าง อึ๊บ เป็นจั่งใดหลังนี่ อุ้ย ปากแปว ก็บ่ลั่นเลยพี่น้อง นี่ คือจั่งฮอยสิกัดกินใหม่ๆ กลับบ่ลั่นครับ บ่ลั่นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่เทิงพุ้นล่ะครับ มาครับผม มาสรุปผลงานเฮาครับ ก็ได้อยู่หว่างนี่แหละครับผม มันเป็นห้วยน้อยครับ อันนี้จะเป็นห้วยใหญ่พี่น้อง ห้วยใหญ่ที่ใส่มานี่ บ่ถืกครับ ถืกแต่อยู่ห้วยน้อยพุ้นครับผมพี่น้อง ก็ดักแซ่ไว้พี่น้อง ดักแซ่ไว้ได้ผลเลยครับ มันก็บ่ไกลบ้านปานใดครับผม ก็เลยดักแซ่ไว้ นี่ครับผลงานเฮา เบิ่งไกลๆเอาพี่น้อง ผลงานเฮา โอ้ บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้น้อยๆเด้อพี่น้อง โอ้ แต่ว่าใหญ่ส่ำแขนพุ้นล่ะครับ ใหญ่กว่าแขนอีกมั้ง ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามลูกอีสาน 100 เปอร์เซ็นต์ เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์นะครับผม พูดคุยกันครับ ผมกะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมพี่น้อง จะบ่ได้เลื่อนผ่านหรอกครับ พยายามตอบทุกคอมเมนต์แหละครับ พี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามา เอ้า สวยแล้วครับผม 7 โมงกว่าแล้ว จะได้ไปเฮ็ดงานต่อครับบัดนี้พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮา ฝนบ่ทันตกครับ แห้งแล้งแล้วครับผม ปีนี้ฝนบ่ทันมาเลยพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าก็ไต่อึ่งแตกโคบๆแล้วครับ ทางบ้านผมก็บ่ทันตกอยู่พี่น้อง เอาลากันไปด้วยบรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม โอ้ พี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นครับ เอา ไปครับผม